เดี๋ยวเช้าวันนี้นะครับมาเจอทางช่องวงในครับห่างหายไปหลายสัปดาห์นะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปถึงลิเวอร์พูลครับแต่ว่า เฝ้ามองมาโดยตลอดนะครับหลังจากที่ข่าวเศร้า สูญเสียเดโก้โชต้าไปมาวันนี้หงแดงพร้อมนะครับในการกลับเข้าสู่ตลาดการซื้อขายผู้เล่นนะครับวันนี้จะมาหาคำตอบกันว่า หลายคนสงสัยลิเวอร์พูลเอาเงินมาจากไหนรู้ว่ามีตังได้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกล่าสุดแต่ว่า เงินลงทุนเนี่ยมันน่าจะหมดไปพอสมควรกับการทุ่มฟลอเรนเวียต116 ล้านปอนด์ไม่ใช่เหรอ ทำไมแหย่ขาไปข้างหนึ่งกล้าได้ยังไงในการ มันน้อยมากเลยนะครับที่จะมี1ทีมทุ่ม1ตลาดกับ2ผู้เล่นราคา100 ล้านนะครับ120 ล้านปอนด์กับอเล็กซานเดอร์อิซัค ไปให้นิวคาสเซิล คิดเอา นะครับแล้วก็ขาออกเนี่ยเขาไป มันเป็นโดมิโนครับ ในการที่ต้องปล่อยนักฟุตบอลออกไป หลังจากจบกับเทรนต์ซาร่า แล้วก็ฟันไดแล้วเนี่ยล็อตที่2ที่ลิเวอร์พูลต้องปวดหัวก็คืออิบูโคนาเต้ แล้วก็หลุยส์ดีอาร์สโดยเฉพาะรายหลังนะครับมี2ทีมยักษ์ใหญ่ อย่างบาเยิร์นแล้วก็บาร์ซ่าเข้ามาจีบทีเนี้ยราคาค่าตัวไปไกลมากทำไมบาเยิร์นกับบาร์ซ่าต้องจีบดีอาร์สให้ได้แล้วดีอาร์สอยากจะออกจากลิเวอร์พูลจริงหรือไม่เจมส์เพียสล่าสุดบอกราคาที่มีโอกาสจะปล่อยออกจากแอนฟิลด์จะเป็นเท่าไหร่นะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าแบบวงในวันนี้รับรองว่าแฟนลิเวอร์พูลมันแน่นอนครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมได้สินค้าใหม่มาจากช็อปที่แอนฟิลด์นะครับคุณผู้ชมจริงๆก็ได้มาสักพักแล้วเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปหงแดงสักทีนึงนะครับวันนี้ก็อยากจะเอาของ limited มาฝากทุกคนครับนี่คือสิ่งที่ตอนเนี้ย ทั่วโลกหายากมากแล้วนั่นก็คือตัว Pre-Match Warm Up ของหงแดงเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอร์ซี่หลังจากได้แชมป์สมัยที่20เรียกได้ว่าสุดๆ limited เลยครับหาไม่ได้แล้วนะครับไป eBay ก็โดนโกงราคากันมหาศาลนะครับวันนี้ผมเอาเสื้อ Pre-Match Warm Up Pre-Match Warm Up คือไม่ได้เสื้อ training ก็คือซ้อมที่ AXA เหมือนแมนยูก็คือคาริงตันแต่ Pre-Match Warm Up เนี่ยจะใส่ ก่อนแมตช์แข่งขันก็คือใส่ที่แอนฟิลด์โหตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ารายละเอียด detail ข้างในมันสวยมากแม้ผมจะไม่ใช่ The Kop แต่ว่า พวกตรงเนี้ยครับ เอาไฟ2นี่คือโลโก้ลิเวอร์พูล อยู่ในลายผ้า ทำได้งานละเอียดสุดๆแล้วจำได้ว่าเสื้อตัวเนี้ย โด่งดังมากตอนโซโบใส่โดมินิกโซบอสไลสุดหล่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หายากมากๆเลยนะครับผมได้มาไซส์ละ 4-5 ตัวนะครับ ไซส์มันเป็นไซส์เอเชียนะครับแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า แม้ว่าจะเป็นงาน UK แล้วก็ขายที่แอนฟิลด์นะครับแต่ว่าสายการผลิต Made in Thailand นะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับหลุยส์วิตตองกุชชี่พราด้าพวกนี้ แม้จะตรวจคุณภาพที่ฝรั่งเศสแต่ว่าแรงงานที่คัมโบเดียแรงงานที่เวียดนามแรงงานที่ไทยถูกเขาก็จะ มาให้คนงานทำที่นี่แต่ว่าก็จะกลับไปตรวจที่ UK ทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ใครอยากได้นะครับเป็นไซส์เอเชียผมมี M L XL และก็ 2XL บอกเลยว่าตัวนี้หายากมากๆแล้วในโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะใครอยากได้นะครับตอนเปิดตัวเนี่ย จำได้ว่ามันราคาประมาณ 3,400 3,500 ถ้ารวมภาษีนำเข้าบวกค่าชิปปิ้งเนี่ยไปไกลมากรับรองว่าต้องปล่อยประมาณ 3,700 แน่ๆวันนี้ปล่อย 3199 แฟนลิเวอร์พูลใครอยากได้อุดหนุนมาได้เลยครับแล้วก็เป็นตัว limited ที่หายากพยายามจะหาตัวที่แบบขอแอนฟิลด์แบบยากๆไลน์เข้ามาครับบอกทีมงานได้เลยครับมี M L XL 2XL ไม่ต้องเผื่อไซส์ครับใส่ไซส์ไทยไซส์ไหนใส่ไซส์นั้นไปเลยครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับตลาดซื้อขายรอบนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนแรกปิดอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับก็คือได้ทั้งฟริมปงได้ฟอร์เรนเวียตแล้วก็ได้มิลอสเคอร์เคสนะครับ ที่จะตามตื้ออยู่แล้วก็ดูจะมหากาพย์หน่อยก็คือรายของเกฮีแต่เกฮีเนี่ย ก็มีหลายกระแสบางคนก็บอกว่าซื้อมาเพื่อเป็นอะไร อนาคตถ้าหากว่าเสียโกนาเต้ไปบางคนบอกว่าซื้อมาเพื่อ support เฟอร์จิลฟานไดเพราะว่าอีก 1-2 ปีก็ต้องปลดระวางแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับ หงแดงมาเจอปัญหาใหม่ซึ่งตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่เจอนั่นก็คือศูนย์หน้านั่นเองครับ เป้าหมายตอนแรกที่ทุกคนรู้กันก็คือจะ ปล่อยดาร์วินนูเยสออกไป ซึ่ง พอมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดกับเดียโก้โชต้าเนี่ยลิเวอร์พูลเสีย นักฟุตบอลที่เล่นได้ทั้งปีกเล่นได้ทั้งกองหน้านะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบ น่าเศร้ามากนะครับทีนี้สถานการณ์มันก็เปลี่ยนดาร์วินนูเยสเนี่ยรอนาโปลีมา1เดือน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของนาโปลีกำลังจะได้โลเรนโซ ลูก้าของอูดิเนเซ่ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ของ นูนเยสได้เปลี่ยนไปนะครับซึ่งถ้าหากว่าลิเวอร์พูลซึ่งเสีย ไปแล้ว1คนก็คือโชต้านะครับ ทีเนี้ยนูนเยสเนี่ย ครึ่ง 50% อยู่ที่ว่าทางฝั่งของดีอาร์ตเอง จะเป็นยังไงเพราะว่าหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยตั้งเป้าจะออกจากสโมสรมาตั้งแต่ ก่อนนั้นนี่1ซีซั่นแล้วนะคุณพ่อเขาชัดเจนมากก็คืออยากให้ลูกชายเนี่ยไปเล่นที่สเปนความฝันคือที่บาร์เซโลนานะครับแล้วก็ ครั้งหนึ่งครับเขาเคยโดนลักพาตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นลูกชายเนี่ยก็มีโอกาสตามใจสูงมากๆเลยนะครับดีอาร์ตกลายเป็นหนึ่งในโดมิโนสำคัญของจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับเพราะว่ามี2ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยสนใจเข้ามาทั้งบาร์ซ่าแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาอาจจะดูน้ำหนักไม่เยอะลิเวอร์พูลสามารถปฏิเสธได้ง่ายๆตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเขาตามตื้อมา2รอบเพราะว่าดีลนิโก้วิลเลียมล่ม นะครับแล้วก็ตอนแรกมีข่าวกับมาคาแรชฟอร์ดก็เดโก้ค้านอยู่เป็นผอ.ฟุตบอลนะครับซึ่งตรงนั้นปฏิเสธไปแต่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยทุ่ม2รอบทำไมบาเยิร์นถึงต้องเอาดีอาร์ตเพราะว่าเสือใต้เนี่ยเสียโทมัสมุลเลอร์แล้วก็เสียเลรอยซาเน่ออกไปตลกมากครับซาเน่กอมบานี้ยังใช้อยู่นาทีสุดท้ายแต่ว่าไม่ต่อสัญญานะเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงนะทีเนี้ย ก็เกิดเรื่องไม่น่าเชื่อกับเสือใต้ก็คือมูเซล่าขาหัก เขาก็เลยพยายามที่จะเอาดีอาร์ตให้ได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยยื่นมา 58.6 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลปฏิเสธทันทีนะครับดีอาร์ตเนี่ย ผมเองเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เล่นโคปาอเมริกาเขาเก่งมากผมตั้งชื่อว่าเป็นเทพดีอาร์ตตอนนั้นเล่นให้กับโคลอมเบียตีลังกายิงบราซิล ทาง PPTV ถ่ายช่วงนั้นคือไม่มีใครอยากเจอโคลอมเบียช่วงนั้นผมจำได้ว่าเขาเล่นแทนฮาเมสโรดริเกสเพราะว่าฮาเมสทะเลาะกับ สมาคมแล้วก็ไม่ได้ไปที่นู่นนะครับแต่ว่าสถิติในการยิงประตูเขาอ่ะไม่ได้เยอะเขาทำเกมซะเยอะอย่างพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เขายิงไป13 ลูกแอสซิสต์ไป7นะครับถ้ารวมทุกถ้วยลง50ยิง17แอสซิสต์8โอ้แต่ว่ารวมทุกถ้วยค่อนข้างเยอะนะครับในวัย28 ปีเนี่ยคืออยู่ในช่วงที่กำลัง top form มาก แล้วก็ เขา ทุกสื่อ tier หนึ่งก็คือรายงานว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากจะย้าย ซัมเมอร์นี้เลยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลยอมปล่อยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะทำยังไงซึ่ง ค่าเหนื่อยเขา 55,000 เหลือสัญญาอีกเพียงแค่2ฤดูกาลเท่านั้นแต่ว่าสัญญายังเหลือเยอะกว่าทางฝั่งของโคนาเต้นะซึ่งบาเยิร์นมิวนิกจะมารอบที่2แน่ๆตามที่บอกไปก็คือแวงซองคอมพานีไม่มีทางเลือกนะครับปีกมันลดลงแล้วเขาต้องการเอาดีอาร์ไปเล่นกับแฮร์รี่เคนแล้วก็ ไมเคิลโอลิเซ่นะครับน่าจะเป็นสูตรที่ลงตัวนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจมส์เพียร์สกับเดวิดออสตินก็บอกว่าราคาที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับได้มันอยู่ไปไกลถึง80ล้านปอนด์เลยนะครับซึ่ง ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงมาก และตั้งแต่ผมทำบุนเดสลีกามาเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าบาเยิร์น เคยทุ่มลูก้าเอร์นันเดสมารอบนึงนะครับแต่ว่าถ้ามันไปไกลคือเขาคิดเป็นเงินยูโร80ล้านปอนด์เนี่ยมันเกือบ100ล้านยูโรเลยนะครับก็เป็นตัวเลขที่เหมือนลิเวอร์พูลพูดมานานแล้ว ถ้าเป็นราคาที่ผมเชื่อมั่นว่าบาเยิร์นไม่น่าทุ่มนะครับตอนที่ได้ทุ่มมา 58.6 เนี่ยก็เข้าใจได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ขาย เพราะว่าหงแดงเนี่ยไปได้ดีอาร์สมาตอนที่อยู่กับปอร์โต้เนี่ย 37.5 ซึ่งถ้าเพิ่ม add-on ไปมันเต็มที่ลิเวอร์พูลจ่ายแค่50ล้านปอนด์ซึ่งบาเยิร์นยื่นมา 58.6 โอ้โหได้กำไรแค่นี้ใครจะยอมปล่อย เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดูดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้คงจะต้องวัดกันยาวๆเจมส์เพชรบอกลิเวอร์พูลยอมรับได้ที่80ล้านปอนด์นะครับซึ่งบาเยิร์นมิวนิกผมเชื่อว่าคงไม่ทุ่มขนาดนั้นนะครับด้วย จำนวนอายุที่เวลามันไม่สามารถใช้งานได้มากกว่านี้มัน28 ปีแล้วนะครับถ้าแบบคือเขายอมทุ่มแฮร์รี่เคนเพราะตอนเขาเสียเลวันดอฟสกี้ไปนะครับแล้วปีก่อนหน้านี้เขาไม่ดีนะครับอันนี้เขายังได้แชมป์อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คงต้องลังเลแน่ๆแต่เชื่อว่าบาร์เซโลนาไม่น่าจะได้ดีอาร์ตด้วยความที่เงินมีแค่นี้ลิเวอร์พูลขนาดบาเยิร์นยื่นมาขนาดนี้ปฏิเสธเลยนะครับทีนี้ครับถ้าหากว่าไม่เสียดีอาร์ตไปนูเยสจะยังไงต่อมันเป็นโดมิโนนะครับและลิเวอร์พูลเนี่ยจะกระโดดไปหาดีลของอีซัคเผื่อเอาไว้ทันทีนะครับเงินของหงแดงก็ต้องเรียกว่ามหาศาลมากๆนะครับเขาแย่ไปในที่นี้ ถามว่า จะได้อีซัคไหมก็เรียกได้ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ ตัวสโมสรเองชัดเจนสถานะเดียวกับลิเวอร์พูลตอนนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนเป็นบาเยิร์นนิวคาสเซิลก็บอกไม่ขาย เพราะว่า ผมเคยทำคลิปไปแล้ว นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยพลาดในการได้ตัวนักเตะหลายคนนะครับ โดนตัดหน้าไป ให้ค่าเหนื่อยที่มากกว่า แล้วก็ทีมที่ใหญ่กว่าเนี่ยเรา5-6 คนแล้ว 3-4 ตลาดหลังสุด ชาวเปโดรยังโดนเชลซี hijack ไปเลย เพราะฉะนั้นเขาต้องการเสริมเพื่อ top 4 เขาไม่ปล่อยอิซัก ง่ายๆ แน่ๆนะครับในที่นี้ผมว่า 135 ก็คงไม่ขาย เพราะเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินถูกไหมฮะเขาเศรษฐีเขารวยอยู่แล้ว แต่เขาดันซื้อตัวไม่ค่อยได้ เพิ่งจะเสริมทัพมาเพื่อเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะปีนี้เขาเล่น UCL ด้วย เพราะฉะนั้นการเสียอีซักไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับสาริกาดงนะครับยกเว้นกรณีเดียวก็คือนั่นแหละครับอีซักงอแงเหมือนที่โยเคเรสทำกับสปอร์ติ้งลิสบอนและมาอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าทั้งโรมาโน่แล้วก็ผู้นาทีหนึ่งก็บอกว่าหงแดงก็มีเตรียมแผน 2 เอาไว้นะครับถ้าหากว่าสุดท้ายดีลอีซักล่มเนี่ย เขาก็จะไปกระโดดหาอิกิตาเก้เพื่อลุยตลาดนี้ทันทีนะแต่อิกิตาเก้ก็100 ล้านยูโรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี list รองๆลงมาเช่นวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็โอลี่วัตกินของแอสตันวิลล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุครับคือลิเวอร์พูลเขามองเกมเอาไว้แล้วครับว่าสมมติว่า ไปแล้ว อีซักดันมีโอกาสได้จริงๆเนี่ยเขาสามารถปล่อยทั้งนูนเยสและดีอาร์ได้อย่างสบายใจเลย เขาจะทำการตลาดล่วงหน้าไปแล้วคิดไว้ระดับ6 ถึง 6 เดือนถึง 1 ปีแล้ว ถ้าลองกดเครื่องคิดเลขเนี่ย มันเสียตังค์กันไม่เยอะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีทีมไหนหรอกครับที่กล้าลงทุนนักเตะ 120 ล้าน 2 คนในซัมเมอร์เดียวในตลาดเดียวยากมากนะครับฟลอเรนเวียต116 อีซัก 120 รวมกันเนี่ย200 เกือบ 240 แล้วนะครับ แต่ว่าเขามองในระยะยาว ถ้าหากไปแล้วมีโอกาสเขาสามารถโป้งได้โป้งปิดบัญชีมาเป็นหน้าเล่นกับซาร่าได้เลยเขาปล่อยดีอาร์ทันทีดีอาร์อาจจะโกงอีกหน่อยจาก 58 เป็น 65 add on อีก 5 เป็น 70 แล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ย ไปทุ่มได้ดีอาร์ได้ทางฝั่งอีซักมาซึ่งอยากได้อยู่แล้ว ยิงลิเวอร์พูลปล่อยด้วย นั่นคือที่มาครับในการที่มันเป็นโดมิโนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลก็คงต้องปวดหัวกับเรื่องของอิบูโกนาเต้พอสมควรนะเพราะฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับนิวคาสเซิลไม่ยอมขายอยู่แล้ว แต่มีวิธีเดียวที่จะได้ตัวนั่นก็คือตัวนักเตะงองแงเข้าขั้นประท้วงนั่นเองนะครับและมันจะกระทบชิ่งไปถึงดีอาร์แต่ถ้าไม่ได้อีซักดีอาร์ไม่ได้ไปบาเยิร์นหรือบาร์เซโลนา 100%นะครับทุกคนมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลย ช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อหงแดงครับซึ่งผมได้มา 2 สัปดาห์แล้วนะครับไม่มีจังหวะปล่อยเลยนะครับเพิ่งจะมาทำวันนี้เป็นตัว Pre-match Warm Up ที่ใช้ในแอนฟิลด์นะครับเป็นตัวที่สวยมาก detail รายละเอียดดีมากผมเป็นแฟนแมนยูยังมองว่าสวยเลยไนกี้ทำสวยนะครับโซโบสไลใส่ตัวนี้แล้วก็โดดเด่นมาก ผมได้มา M L XL 2 XL นะครับเป็นไซส์เอเชียใครอยากได้นะครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับจากตอนนั้นที่เปิดตัวมาประมาณ 3,700 ลดเหลือ 3199 แต่ย้ำนะครับสายการผลิตเนี่ยแม้ UK จะเป็น standard แต่ว่า made in Thailand นะฮะแต่มาจากอังกฤษแน่นอนที่ช็อปที่อังกฤษนะครับเพราะว่าแรงงานที่ไทยแรงงานที่เวียดนามก็คุณก็ไปลองไปแบะเสื้อดูดิ made in Indonesia แต่จริงๆแล้วไปขายที่ UK นะครับใครอยากได้ 3199 นะครับ M L XL 2 XL มีไซส์ละ 2-3 ตัวนะครับทักแอดมินเข้ามาได้เลย แล้วฝากแฟนลิเวอร์พูลกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ